اللهم بك أصبحنا وبك أمسينا وبك نحيا وبك نموت وإليك النشور.
فرحة الدنيا بلقاء الأحباب تزيد، والقلوب تذوب كأن الليل تعيد.
สนับสนุนรายการโดยผลิตภัณฑ์วุ้นเส้นตราต้นสน เหนียวนุ่มอร่อยนาน คิดพูดทำนำสู่ความสำเร็จกับสถาบันพัฒนาการพูดและบุคลิกภาพอมนะ ศูนย์ สอง หนึ่ง แปด สี่ หก แปด หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด หนึ่ง สอง เก้า หก หนึ่ง ห้า สำนักงานคณะกรรมการกลางอิสลามแห่งประเทศไทย อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่รายการมุสลิมไทม์ซึ่งเราพบกันเป็นประจำนะครับทุกเช้าวันอาทิตย์ตั้งแต่เวลา ห้านาฬิกาถึง ห้านาฬิกาสามสิบนาทีทางททบห้า กดหนึ่งครับ ท่านผู้ชมครับด้วยสถานการณ์ในช่วงนี้นอกจากเราอยู่ในสถานการณ์ของโควิด สิบเก้า แล้วนะฮะหลายพื้นที่นะครับก็ยังต้องลำบากนะครับกับการถูกน้ำท่วม แต่หลายพื้นที่ก็เริ่มดีขึ้นแล้ว เพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้นะครับเป็นความจำเป็นนะฮะถ้าหากว่าเรามีโอกาสช่วยเหลือกันได้ก็ช่วยเหลือกันสิ่งที่สำคัญอีกประการหนึ่งนั่นก็คือการให้กำลังใจซึ่งกันและกันนะครับ ในช่วงห่วงใยด้วยใจรักนะครับ ทางรายการของเรายังลงพื้นที่อย่างต่อเนื่องนะครับ ในช่วงสถานการณ์โควิด สิบเก้า เพื่อที่จะช่วยเหลือผู้ที่เดือดร้อนครับ ช่วงห่วงใยด้วยใจรักด้วยความห่วงใยจากรายการมุสลิมไทม์และผลิตภัณฑ์วุ้นเส้นตราต้นสนในสถานการณ์การแพร่ระบาดโรคโควิด สิบเก้า วันนี้เรามาเยี่ยมเยียนที่ชุมชนบริเวณมัสยิดดารุลอิบาดะห์หัวหมากน้อย เพื่อมอบอาหารวุ้นเส้นปรุงสุกเมนูผัดไทยวุ้นเส้นกุ้งสด ให้กับชุมชนบริเวณมัสยิด ได้แก่ชุมชนวังโสม ชุมชนริมคลองหัวหมาก ชุมชนสามัคคีพัฒนา จำนวน หนึ่งร้อยห้าสิบ กล่อง ซึ่งมีท่านอิหม่ามสุธรรมบุญมาเลิศ อิหม่ามประจำมัสยิดดารุลอิบาดะห์ร่วมมอบ
ผมเอกชัยภักดีผลครับ ชื่อทางอิสลามก็ศิฮาบดินภักดีผลครับเป็นประธานชุมชนวังโสม นะครับผม เอ่ออยู่ในพื้นที่ของมัสยิดดารุนบาดาหัวหมากน้อยครัวเรือนในชุมชนนี้ประมาณสองร้อยสามสิบเจ็ด ครอบครัวนะครับ ประชากรประมาณ หนึ่งพันหนึ่งร้อย กว่าคน ในโอกาสที่ทาง วุ้นเส้นตรงนี้เข้ามาช่วยเหลือในครอบในชุมชนของผมเนี่ย นับว่าเป็นเรื่องราวที่ดีแล้วก็เป็นเรื่องที่ เราคนในชุมชนเราก็ต้องจดจำว่า ครั้งหนึ่งเราประสบวิกฤตแต่ยังมีบริษัทห้างร้านที่มีผลิตภัณฑ์เหล่านี้เนี่ยเข้ามาช่วยเหลือเราในเรื่องของการเรื่องของอาหาร ถึงแม้ว่าจะ ยังชีพได้สักมื้อสองมื้อก็ยังเป็นสิ่งที่ดีงาม เป็นไมตรีจิตที่ดีงามเป็นเรื่องที่ดีงามในสังคมที่เราช่วยเหลือกัน
ท่านอิหมัมเล่าให้เราฟังว่าในช่วงเวลาที่ผ่านมาทางมัสยิดได้เปิดศูนย์พักคอยเพื่อเป็นการแยกผู้ติดเชื้อออกจากครอบครัวเพื่อลดการติดเชื้อ แต่ปัจจุบันผู้ติดเชื้อหายป่วยกลับบ้านหมดแล้วแต่ทางศูนย์ก็ยังต้องเปิดรองรับหากมีการระบาดในรอบต่อไป ด้วยความห่วงใยจากรายการมุสลิมไทม์และผลิตภัณฑ์วุ้นเส้นตราต้นสนขอเป็นกำลังใจให้กับผู้ที่เสียสละทำงานเพื่อสังคมและขอให้ผู้ติดเชื้อหายเป็นปกติในเร็ววัน สนับสนุนรายการโดยผลิตภัณฑ์วุ้นเส้นตราต้นสนเหนียวนุ่มอร่อยนานคิดพูดทำนำสู่ความสำเร็จกับสถาบันพัฒนาการพูดและบุคลิกภาพอมนะ ศูนย์ สอง หนึ่ง แปด สี่ หก แปด หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด หนึ่ง สอง เก้า หก หนึ่ง ห้า สำนักงานคณะกรรมการกลางอิสลามแห่งประเทศไทย ท่านเคยประสบกับปัญหาเหล่านี้หรือไม่ขาดความมั่นใจในตนเอง ประหม่าทุกครั้งที่ขึ้นพูด ไม่กล้าแสดงออก และไม่สามารถขึ้นเป็นพิธีกรได้ เราสามารถแก้ปัญหาเหล่านี้ให้ท่านได้สำหรับบุคคลทั่วไป องค์กรสถาบันหรือมัสยิด กับสถาบันพัฒนาการพูดและบุคลิกภาพอมานะห์ ศูนย์ สอง หนึ่ง แปด สี่ หก แปด หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด หนึ่ง สอง เก้า หก หนึ่ง ห้า ท่านอาจารย์อนุสรณ์องค์อาจหรือว่าท่านอิหม่ามมุสตอฟานะครับได้พบกับเราในช่วงของวัลฮะดีษอย่างต่อเนื่อง มีเรื่องราวที่น่าสนใจนะครับในสิ่งที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้ทำเป็นแบบอย่างเอาไว้และวันนี้เช่นเคยครับท่านจะมาพบกับเราในช่วงของวัลฮะดีษครับ
บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีมอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ลายัรฮะมุลลอฮุมันลายัรฮะมุนนาส มีความหมายเป็นภาษาไทยว่า อัลลอฮ์ย่อมไม่เมตตาผู้ที่ไม่เมตตาต่อเพื่อนมนุษย์ท่าน ผู้ชมทุกท่านครับอิสลามส่งเสริม ให้บรรดาผู้ศรัทธาทั้งหลาย ได้มีความเมตตามีความกรุณา มีความให้เกียรติให้ความรักในระหว่างกัน เพราะจริงๆแล้วการปฏิบัติตนให้สอดคล้องกับสิ่งเหล่านี้ย่อมล้วนแล้วแต่นำมาซึ่งความสุขของผู้ปฏิบัติ ยกตัวอย่างเช่นการที่ท่านทั้งหลายได้ให้ความเมตตากับเพื่อนมนุษย์นั่นย่อมหมายความว่าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็จะเมตตาท่านการที่ท่านทั้งหลายให้เกียรติต่อเพื่อนมนุษย์นั่นก็หมายความว่าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็จะให้เกียรติท่านการที่ท่านทั้งหลายได้ให้ความรักต่อเพื่อนมนุษย์ไม่ว่าเขานั้นจะนับถือศาสนาใด ด้วยเกียรติของเขาอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็จะให้เกียรติท่านหลายคนบอกว่าเอ๊ะเราจะให้เกียรติเฉพาะผู้ที่นับเป็นศาสนิกชนเดียวกันในทางของอิสลามนั้นถือว่าวะลกอดกัรรอมนาบะนีอาดัมลูกหลานของอาดัมนั้นมีเกียรติเกียรติในที่นี้คือเกียรติในฐานะแห่งความเป็นมนุษย์เกียรติในฐานะแห่งการเป็นเพื่อนเป็นพี่น้องเป็นญาติเป็นผู้มีชีวิตร่วมโลกเกียรติในที่นี้ก็คือเกียรติที่เป็นบ่าวของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาแม้บางครั้งบางคราวเขาจะปฏิเสธพระองค์ก็ตามฉะนั้นการให้เกียรติเพื่อนมนุษย์ ถือว่าเป็นสิ่งสำคัญ หนึ่งในศาสนาอิสลาม เราจะต้องให้เกียรติกับบุคคลทั่วไปเพราะการให้เกียรตินั้นย่อมหมายความว่าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะให้เกียรติกับเราในโลกหน้าด้วยแต่ถ้าเกิดว่าเราน้อมนำ การมีจิตกุศล ให้เกียรติผู้อื่นรักผู้อื่นรักพี่น้องมุสลิมเหมือนรักตัวเองฮะปฏิบัติรักอัลลอฮ์รักนบีรักพ่อแม่รักญาติพี่น้องรักพี่น้องมุสลิมเสียสละในสิ่งที่ตนสามารถเสียสละได้แน่นอนครับว่าเราจะได้รับความดีจากพระองค์อย่างที่จะอธิบายไม่ได้เลยสังคมในวันนี้มีความเปลี่ยนแปลงไปมากเนื่องจากศาสนาได้ถูกผลักออกไปศาสนาได้ถูกพูดน้อยที่สุดแต่ในขณะเดียวกันศาสนาถือว่าเป็นสิ่งที่มีความสำคัญถ้าทุกคนปฏิบัติตามบทบัญญัติของศาสนาของตนในเรื่องความดีงามเรื่องของความเสียสละเรื่องของการเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ถ้าทำได้พอเราเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ก็จะลดในเรื่องของความตระหนี่ถี่เหนียวถ้าทำได้เรื่องของการให้ความรักมันก็จะไม่เกิดความชิงชังความแค้นความอาฆาตความพยาบาทเราต้องเปลี่ยนความเกลียดให้กลายเป็นความรักเปลี่ยนความตระหนี่ถี่เหนียวให้กลายเป็น ความเอื้อเฟื้อใจบุญจงยึดถือไว้เสมอว่าเมื่อเราเมตตาต่อเพื่อนมนุษย์ในโลกนี้อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็จะเมตตาเราแต่ถ้าเราไม่เมตตาไม่ให้เกียรติต่อเพื่อนมนุษย์ในโลกนี้อัลลอฮฺก็จะไม่ให้เกียรติก็จะไม่เมตตาเราในโลกหน้าอาคิเราะห์และรวมถึงความเมตตาที่เราได้จากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาในขณะที่เรามีชีวิตอยู่ในโลกดุนยานี้ด้วยวันละหะดีษครับวัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
ในช่วงสถานการณ์โควิด สิบเก้า การให้ความร่วมมือกับหน่วยราชการและสำนักจุฬาราชมนตรีในการประกอบศาสนกิจถือว่ามีความสำคัญอย่างยิ่งนะครับเพราะเป็นการป้องกันและลดจำนวนผู้ติดเชื้อให้น้อยลง ย้ำกันอีกครั้งหนึ่งในการปฏิบัตินะครับการสวมหน้ากากอนามัยใส่ใจการล้างมือถือระยะห่างเดินทางเมื่อจำเป็น เน้นการฉีดวัคซีน เราจะร่วมขอดุอาด้วยกันนะครับเพื่อให้ผ่านพ้นวิกฤตนี้ไปพร้อมๆกันครับ ท่านเคยประสบกับปัญหาเหล่านี้หรือไม่ขาดความมั่นใจในตนเอง ประหม่าทุกครั้งที่ขึ้นพูด ไม่กล้าแสดงออก และไม่สามารถขึ้นเป็นพิธีกรได้ เราสามารถแก้ปัญหาเหล่านี้ให้ท่านได้สำหรับบุคคลทั่วไป องค์กรสถาบันหรือมัสยิด กับสถาบันพัฒนาการพูดและบุคลิกภาพอมานะห์ ศูนย์ สอง หนึ่ง แปด สี่ หก แปด หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด หนึ่ง สอง เก้า หก หนึ่ง ห้า อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์สวัสดีครับท่านผู้ชมครับเรากลับมาพบกับช่วงของหน้าต่างกอทอีกครั้งหนึ่งนะครับซึ่งเราจะมาพูดคุยกันถึงประเด็นสำคัญครับนั่นก็คือในเรื่องของฮัจญ์นั่นเองฮัจญ์คือหนึ่งในหลักการปฏิบัติของพี่น้องมุสลิมที่เราทราบกันดีอยู่แล้วนะครับในช่วงปีที่ผ่านมานะครับพี่น้องเราไม่ได้มีโอกาสไปประกอบพิธีฮัจญ์นะครับแต่มีผู้ลงทะเบียนไว้นะส่วนหนึ่งซึ่งเราได้คุยกันแล้วเป็นลำดับวันนี้นะครับเราจะมาคุยเจาะลึกในรายละเอียดว่าเอ๊ะปีนี้เนี่ย นะฮะในระบบนะฮะหรือทางการมีโอกาสที่จะไปทำฮัจญ์ได้หรือไม่ในปีนี้สำหรับพี่น้องมุสลิมไทยนะครับซึ่งผู้ที่อยู่ใน ระบบซูมกับเราที่จะร่วมพูดคุยนะครับท่านเป็นรองประธานฝ่ายกิจการฮัจญ์นะครับคุณอิบรอฮีมอาดัมตอนนี้อยู่ในระบบซูมกับเราแล้วนะครับสลามอะลัยกุมครับ
วะอะลัยกุมุสสลามวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ครับ
ครับผมฮะอย่างที่ผมเกริ่นนำไปเมื่อสักครู่นะครับว่า
ครับ
ปีที่แล้วนะฮะสองปีมาแล้วด้วยซ้ำไปนะครับที่ พี่น้องเราอาจจะไม่มีโอกาสได้เดินทางไปประกอบพิธีฮัจญ์และอุมเราะห์นะครับในช่วงปีที่ผ่านมาทีนี้ด้วยสถานการณ์โควิดทีนี้ปีนี้เป็นไงครับสำหรับปีหกห้าต่อไปเนี่ย ทางการหรือว่าทางฝ่ายกิจการฮัจญ์เนี่ยนะครับได้มีการประชุมร่วมหรือมีโอกาสมากน้อยขนาดไหนอยากเล่าให้เราฟังสักหน่อยครับ
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ ท่านผู้ชมและท่านผู้ฟังตลอดถึงท่าน อาจารย์สมานงามขนงท่านผู้ดำเนินรายการนะครับ
ครับ
ตลอดถึงทีมงานและพี่น้องผู้รับชมที่รับชม ที่เคารพรักทุกท่านครับ อัลฮัมดุลิลละห์ก่อนอื่นก็ต้องขอชุกรขอขอบคุณต่อเอกองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ที่เราได้มีโอกาสมา ใช้ชีวิตร่วมกันในช่วงวิกฤตโควิด
อืม
ซึ่งวันนี้การจะสื่อสารการจะ ส่งอะไรต่ออะไรกันเนี่ยต้องใช้ระบบ ที่ผ่านทาง โลกโซเชียลหมดนะครับเพราะว่าการจะไปพบปะร่วมพูดคุยประชุมร่วมกันเนี่ย
อืม
ค่อนข้างจะมีปัญหาในทางปฏิบัติมาก
อือฮึ
ฉะนั้นวันนี้ก็เช่นเดียวกันนะครับผมเองได้มีโอกาสไปประชุมร่วมกับทางกรมการปกครองนะครับทางกรมการปกครองเองก็ได้ กำหนดแนวทางในการที่จะ เตรียมการเพื่อ เจรจากับทางการซาอุดีอาระเบียเมื่อซาอุดีอาระเบียเปิดให้เราสามารถไป
ครับ
ดำเนินการในฮัจญ์ปีต่อไปได้ซึ่งการเตรียมการนี้ก็เหมือนกับที่เคยคุยมาก่อนหน้านี้ว่า
อืม ครับ
ประเทศไทยต้องเตรียมการให้พร้อมอยู่ตลอดเวลา และในขณะเดียวกันวันนี้เนี่ย จากประสบการณ์ที่ผ่านมาในอดีตนั้น จะเห็นได้ชัดว่าซาอุดีอาระเบียก็พยายามปรับตัวนะครับ
อืม
ในการที่จะดูแลอำนวยความสะดวกกับผู้ที่จะเดินทางเข้าประเทศซาอุดีอาระเบียโดยเฉพาะ พี่น้องที่เดินทางไปประกอบพิธีอุมเราะห์และพิธีฮัจญ์
ครับ
ซึ่ง ตรงนี้ถือว่าเป็นบทบาทหน้าที่สำคัญที่ซาอุดีอาระเบียในฐานะที่ เป็นผู้ดูแล ฮารอเมนหรือว่าเป็นผู้ดูแลฮารอมทั้งสองแห่งทั้งมักกะฮ์และมะดีนะห์
อืม
ในฐานะ คอดิเมนฮารอเมยิชริเฟนนะครับ เขาก็มีการเตรียมการในการที่จะดูแล ผู้เดินทางไปประกอบพิธีฮัจญ์โดยเฉพาะอย่างยิ่งปีที่แล้วเนี่ยเขากำหนดไว้เพียงแค่
ครับ
หกหมื่น คนนะครับ
อืม
ในจำนวน หกหมื่น คนเนี่ยเขาก็ให้มีการลงทะเบียน ถึงแม้จะลงทะเบียนไปเยอะแล้วการลงทะเบียนก็ต้องจ่ายเงินล่วงหน้าด้วยนะครับ
ครับใช่
ซึ่ง ซึ่งการจ่ายเงินล่วงหน้าเนี่ยก็ถือว่าเป็นวิธีการที่ทางการซาอุดิอาระเบียได้กำหนดให้คนที่จะ เดินทางเข้าไปประกอบพิธีฮัจญ์ในปีที่ผ่านมาโดยเฉพาะอย่างยิ่ง ผู้ที่พำนักอยู่ในประเทศซาอุดิอาระเบียแม้จะเป็นคนต่างชาตินะครับ
อืม
โดยสรุปก็คือใน หกหมื่น คนเนี่ย สามารถปฏิบัติศาสนกิจฮัจญ์ได้ ค่อนข้างจะสมบูรณ์นะครับ
ครับ
ถือว่าสมบูรณ์เพราะว่าไม่มีการแพร่ระบาดของโรค ไวรัสโคโรนาแม้แต่คนเดียวถือว่าประสบความสำเร็จในการบริหารจัดการทีนี้
ครับผม
การเตรียมการของประเทศไทยก็ได้เตรียมการไว้ล่วงหน้านะครับก็มีการประชุม
อืม
เพื่อกำหนดหรือการแต่งตั้งคณะอนุกรรมการคณะแรกก็คือคณะกรรมการอนุกรรมการไปเจรจาทำข้อตกลงกับทางการซาอุดิอาระเบีย นะครับโดยเฉพาะไปทำข้อตกลงกับทาง กระทรวงฮัจญ์และอุมเราะห์ของซาอุดิอาระเบียและคณะที่สองก็จะเป็นคณะจัดเช่าที่พักและอาหารนะครับ
เรียกว่าณเวลานี้เนี่ย process กระบวนการเราก็เดินไปตามขั้นตอนนะฮะ
ครับ
ถ
คูรับ
กไหมฮะ
ครับ
จนถ้าเพราะว่าตอนนี้ซาอุดีอาระเบียก็ยังไม่มีท่าทีหรืออะไรที่จะหยุดนะฮะ เพียงแต่ว่าให้เดินไปตามขั้นตอนเท่านั้นเอง
ครับครับ ครับ
ครับ แต่จำนวนแต่จำนวนฮุจญาตเนี่ยเขากำหนดไหมครับว่าของไทยปีนี้เขาให้ได้เท่าไหร่ฮะ
ก็จริงๆแล้ววันนี้ยังยืนอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสามพัน นะครับเพราะว่าการให้โควต้าของซาอุดิอาระเบียกับประเทศไทยเนี่ยยังให้อย่างนั้นอยู่
อ๋อครับ ครับอ๋อ
ยังไม่ไม่กำหนดแต่เราเนี่ยไปไม่ถึงเท่านั้นเอง
ครับใช่เอาละทีนี้พอหมื่นสามเราไปไม่ถึงตั้งแต่ปีที่ผ่านมาเนี่ยมันมีผู้ลงทะเบียนเก่า
นะครับ
กับผู้ลงทะเบียนใหม่ที่จะต้องไปในปีหกห้าถ้าสมมุติว่าสถานการณ์สามารถไปได้ทีนี้ผู้ลงทะเบียนเก่ากับใหม่เนี่ยสถานะจะเหมือนกันไหมครับคนที่ลงทะเบียนไปแล้วเขาได้สิทธิ์ก่อนไหมหรือว่ายังไงหรือต้องเริ่มต้นใหม่กันเลย
อ่า อืม ครับ คือตอนนี้เนี่ยในระบบของกรมการปกครองเนี่ยเกลี้ยงเลยนะครับเขาก็ให้ ถอนชื่อหรือว่าให้ยกเลิกไปหมดเลยนะครับ
อ๋อครับ ครับ
ฉะนั้นเมื่อยกเลิกไปหมดเนี่ยแต่ทางกรมการปกครองเขาให้สิทธิ์กับคนที่ยกเลิกเนี่ยได้เข้าใช้สิทธิ์ก่อนนะครับ
อ๋อครับ
คือผู้ประกอบการต้องออนไลน์ผู้ที่เคยได้รับสิทธิ์ที่ยกเลิกที่กรมการปกครองได้ขอให้ยกเลิกเพราะว่าไม่สามารถเดินทางไปประเทศซาอุดิอาระเบียได้ในปีที่แล้วก็ต้องยกเลิกหมดและกรมการปกครองก็ได้คืนเงิน
อืม ครับ อืม
ประกันโดยเฉพาะอย่างยิ่งเงินที่เราลงทะเบียนไป แปดหมื่นสี่ร้อย บาททุกคนนะครับ
ครับ อืม
ฉะนั้นเมื่อเป็นอย่างนี้เนี่ยทางกรมการปกครองก็ให้สิทธิ์คนที่ยกเลิกคราวที่แล้วเนี่ยเป็นเป็นผู้ที่มีสิทธิ์ในลำดับต้นๆนะครับ
อ๋อครับ
ในการที่จะลงทะเบียน
ครับ
ครับ
ถ้ายืนยันว่าจะไปก็เอาสิทธิ์นั้นไว้แต่ก็ต้องจ่ายเงิน แปดหมื่น กับสี่ร้อยกับทางกรมการปกครองผมเข้าใจถูกไหมฮะ
แน่นอน ครับครับถูกต้องครับ
โอเคถ้าหากว่าคนที่ใช้สิทธิ์ครั้งแรกแล้วนะฮะโควต้ายังไม่เต็มคนที่จะมีความประสงค์ที่จะไปใหม่ก็สามารถใช้สิทธิ์ต่อได้เลย
ใช่ใช่ใช่
อืมครับผม
อันนั้นก็ต้องไปติดต่อกับทาง บริษัทผู้ประกอบการหรือหุ้นส่วนผู้จัดการนะครับหจก.
ครับ
ของที่เขาขึ้นทะเบียนไว้กับกรมการปกครองนะครับ
ครับผมฮะวาดภาพในการไปสมมุติว่าถ้าหากว่าทางซาอุดีอาระเบียนะครับอนุญาตให้ประเทศไทยได้เดินทางไปประกอบพิธีฮัจญ์วาดภาพไปข้างหน้าการฉีดวัคซีนจะมีผลขนาดไหนอย่างไรกับผู้ที่จะต้องไปประกอบพิธีฮัจญ์ในครั้งนี้แล้ววัคซีนเขาระบุไหมว่าต้องเป็นอะไร
ครับ คือซาอุดิอาระเบียเนี่ยตอนนี้เนี่ยหลังสุดเนี่ยได้รับแจ้งจากทาง ทางกงสุลใหญ่ ที่ประเทศซาอุดิอาระเบียที่เจด้านะครับ
ครับ
แจ้งกลับมาว่าตอนนี้เนี่ยซาอุดิอาระเบียได้รับรองวัคซีน แม้แต่ซีโนแวคก็รับรองแล้วนะครับ
อ๋อครับผม
โดยเฉพาะอย่างยิ่งในประเทศซาอุดิอาระเบียนี่ มีหลาย ยี่ห้อนะครับ
อืม
วัคซีนที่เขาประกาศไว้ตอนแรกก็มีพวกโมเดอร์นามีพวกไฟเซอร์มีพวก
อืม
จอห์นสันแอนด์จอห์นสันแล้วก็เอสตราเซเนกา
ครับ ครับ
ดังนั้นเอสตราเซเนกานี่เป็นวัคซีนหลักของของไทยอยู่ด้วย
ครับ
วัคซีนหนึ่งก็ถือว่าผู้ที่เดินทางไปประเทศซาอุดิอาระเบียก็จะต้องฉีดเอสตราเซเนกาไว้แต่วันนี้เนี่ยรู้สึกว่าซีโนแวคก็ได้รับการรับรองแล้วครับ
อือฮึ อืม อ๋อครับผมก็จะสะดวกมากขึ้นแล้วนะครับเพราะว่า
ครับครับ ครับ
ส่วนใหญ่พี่น้องประชาชนคนไทยก็จะฉีดซีโนแวคกับแอสตราเซเนกา
ครับ
นะครับฮะเพราะฉะนั้นการไปครั้งนี้นะมันจะอาจจะต้องแตกต่างขบวนการ
ครับ ใช่
ในการจัดการอาจจะต้องมากขึ้นมองเห็น
ครับ
ปัญหาอะไรที่มันจะเกิดขึ้นไหมครับว่าถ้าไป จะต้องมีอย่างไรหรือว่าบอกกับพี่น้องฮุจญาตเพื่อจะได้เตรียมตัวได้ชัดเจนมากขึ้น
คือจริงๆแล้วนะครับตอนนี้เนี่ยสถานการณ์มันเปลี่ยนไปเยอะนะครับเรายกตัวอย่างกรณีของ
อืม
ซาอุดิอาระเบียที่เขาดำเนินการปีที่แล้วเนี่ย เขาเขาให้ลงทะเบียนแล้วต้องเสียค่าใช้จ่ายเนี่ย
ครับ
ค่อนข้างจะ เป็นค่าใช้จ่ายที่สูงนะครับ
ครับ
เพราะว่า เรารู้สึกว่า ถ้าสมมุติว่าเราจะลงทะเบียน ก็ต้องต้องไปปรึกษาหารือกับทางผู้ประกอบการให้ชัดเจน
ครับ
เพราะว่าราคาที่มันเกี่ยวข้องกับปีนี้ปีที่จะถึงเนี่ยผมคิดว่ามันไม่เหมือนกับในอดีตที่ผ่านมา
อืม อ๋อครับตรงนี้ก็เป็นประเด็นสำคัญในสถานการณ์อย่างนี้นะครับเพราะว่า
ครับ ครับ
มันต้องชัดเจนตรงนี้เพราะผู้ไปประกอบพิธีฮัจญ์เนี่ยก็จะต้องทราบเบื้องต้นก่อนว่าตัวท่านเองจะมีค่าใช้จ่ายที่ต้องจ่ายไปเนี่ยทั้งหมดเท่าไหร่นอกจาก
ครับ ครับ
ที่ทางการซาอุดีแจ้งมาแล้วเนี่ยมันก็ยังมีส่วนที่ผู้ประกอบการคนไทยเองนะฮะต้องบวกค่าบริการเข้าไปด้วยอันนี้ผมเข้าใจถูกไหมฮะ
ครับ ใช่ ใช่ใช่ครับ
อืมนะครับเพราะฉะนั้นโอกาสตรงนี้ก็ต้องปรึกษาหารือกันให้ดีเอาละครับในช่วงสุดท้ายนะท่านอยากจะฝากอะไรนะกับท่านผู้ชมนะโดยเฉพาะอย่างยิ่งผู้ที่ตั้งใจจะไปประกอบพิธีฮัจญ์นะครับในปี
ครับ ครับ
สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ครับ
สำหรับปีนี้เนี่ยผมคิดว่า ท่านที่เตรียมตัวเตรียมใจที่จะเดินทางไปประกอบพิธีฮัจญ์ถ้าซาอุดิอาระเบียไฟเขียวให้เราสามารถเดินทาง
ครับ
ไปประกอบพิธีฮัจญ์ได้เนี่ยอินชาอัลลอฮ์นะครับ ผมคิดว่า ประการแรกก็คือต้องหาบริษัทเพราะวันนี้เนี่ยกรมการปกครองให้โอกาสนะครับ ผู้ที่ยกเลิกจากบริษัทกจะไปกับบริษัทขอก็ได้นะครับ
อ๋อครับ
แต่ให้หมายเหตุไว้ในบริษัทขอที่ลงทะเบียนว่าอันนี้เนี่ยยกเลิกตอนอยู่ที่บริษัทกก็แค่นั้นแหละครับจากนั้นวันนี้เนี่ยท่านก็เลือกแล้วก็ไปหารือกับบริษัทที่ท่านไว้วางใจมากที่สุดแล้วถือว่าเป็นบริษัทที่
ครับ อืม อืม ครับ อืม
เชื่อมั่นนะครับว่าเขาจะให้ความเป็นธรรม
ครับ
กับผู้ที่เดินทางโดยเฉพาะช่วงรอยต่อนี้เนี่ยมีความสำคัญมาก นะครับเพราะว่าสถานการณ์ปีที่ผ่านมาเนี่ยกระทรวงฮัจญ์ของซาอุดิอาระเบียเป็นผู้กำหนด ทั้งหมดเลย
อืม
แม้แต่การที่จะไป พักอยู่ที่มีนาอาราฟะห์เนี่ยในเต็นท์เนี่ยเดิมเนี่ยเราอยู่กัน
ครับ
สิบห้าถึงยี่สิบ คนในกระโจมหนึ่งเนี่ยแต่ปีที่ผ่านมาเนี่ยซาอุดีให้อยู่เพียงแค่สี่คนนะครับ
ครับ ครับ
อันนี้ถือว่ามันเป็นรูปแบบที่ new normal เหมือนอย่างที่เราเข้าใจกันนะครับเพราะว่า
ครับอืม ครับครับ
มันจะต้องมันจะต้องเว้นระยะห่างแล้ว
อืม
ตรงนี้ค่าใช้จ่ายจะเพิ่มอันสิ่งเหล่านี้นะครับอยากจะฝากผู้ที่จะเดินทางไปประกอบพิธีฮัจญ์ก็เหมือนกับที่ผมเคยคุยกับท่านไว้ก่อนหน้าว่า
ครับ
เราต้องเช็ครายละเอียดต้องต้องศึกษาต้องปรึกษาว่าอินชาอัลลอฮ์ในสถานการณ์ที่ถ้าสมมุติว่าซาอุดีเขาเปิดขึ้นมานี้เราก็ต้องทำความเข้าใจเรื่องนี้กับผู้ประกอบการและผู้ที่สนใจทั่วไปด้วยครับ
ครับผม อืม ครับผม ครับผม เอาละครับ วันนี้ทางรายการนะครับ ต้องขอขอบพระคุณนะครับ ท่านอิบราฮิม อาดัม รองประธานฝ่ายกิจการฮัจญ์คณะกรรมการกลางอิสลามแห่งประเทศไทย ขอบพระคุณมากนะครับ อัสสลามุอะลัยกุมครับ
ครับครับ วะอะลัยกุมุสสลามวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
ครับ ท่านผู้ชมครับ ก็ช่วยกันขอดุอานะครับ ให้ปีนี้นะฮะ พี่น้องมุสลิมสามารถที่จะมีโอกาสได้เดินทางไปประกอบพิธีฮัจญ์กันนะครับ วันนี้ในช่วงของหน้าต่างกอทเวลาของเราหมดลงเพียงเท่านี้เราจะกลับมาพบกับท่านผู้ชมใหม่ในครั้งต่อไปครับ อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ สวัสดีครับ ท่านผู้ชมครับ ใบไม้ที่ร่วงหล่นกระซิบเตือนคนเป็นนะครับ ใบไม้ที่เราเห็นว่าอยู่สูงนะครับ เราไม่สามารถที่จะเด็ดหรือเอื้อมหยิบได้ แต่สักวันหนึ่ง ไม่ว่าอยู่สูงขนาดไหน ใบไม้นั้นก็ต้องร่วงหล่นด้วยวันเวลานั่นเองนะครับ เช่นเดียวกับชีวิตคนเราในวันนี้ ไม่ว่าท่านจะสูงเพียงใดด้วยยศตำแหน่ง หรือมีความร่ำรวยสักเพียงใด สักวันหนึ่งนะครับ ท่านก็จะต้องร่วงลงมา ในที่นี้หมายถึงว่าท่านจะต้องสูญเสียชีวิตจากโลกนี้ไปนั่นเอง เพราะฉะนั้นในช่วงที่เรามีตำแหน่ง ในช่วงที่เรามีบารมี ในช่วงที่เรามีคนนับหน้าถือตาสิ่งที่สำคัญนั้นก็คือ การที่จะช่วยเหลือคนอื่น การที่จะให้ความเมตตากับผู้อื่นนั่นเอง สิ่งเหล่านี้ศาสนาอิสลามนั้นได้บอกเอาไว้เกี่ยวกับการช่วยเหลืออย่างต่อเนื่องนั่นเองครับ นี่คือทั้งหมดของรายการมุสลิมไทม์ซึ่งเราพบกันเป็นประจำ วันนี้เวลาของเราหมดลงเพียงเท่านี้แล้วนะครับ ผมสมานงามขนงและทีมงานของเราทุกคนต้องลาท่านผู้ชมไปก่อน อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ สวัสดีครับ คนเราถ้าหากว่าคิดจะทำสิ่งใดตามใจตัวเองแล้ว แต่สิ่งนั้นเป็นสิ่งที่ผิดต่อหลักการศาสนา แล้วเราได้ห้ามจิตใจของเราไม่ให้ปฏิบัติสิ่งนั้น ถือว่าเป็นความยำเกรงที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงโปรดปราน ท่านนบีมูฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่า แท้จริงถ้าท่านละทิ้งสิ่งหนึ่ง เพื่อยำเกรงต่ออัลลอฮ์แน่นอนยิ่ง พระองค์อัลลอฮ์จะทรงทดแทนสิ่งซึ่งดีมากกว่าให้แก่ท่าน บันทึกโดยอามัด
فرحة الدنيا بلقاء الأحباب تزيد، والقلوب تذوب كأن الليل سعيد.
لا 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 لا.